นอนดึกติ นอนดึกติ คือจั่งใด บ่พักผ่อนติ โอ้ โอ้ย ยายนาวว่าสันว่านวลจันทร์มาแล้ว สวัสดีค่ะ น้องนาว สวัสดีค่ะ พี่นวลจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ นาวทำกับข้าวไปด้วยนะคะพี่ นาวทำกับข้าวไปด้วย ข่อยเฮ็ดกับข้าวไปนำเนาะค่ะเนาะ โอเค โอเค ทำอะไรทานเนาะ สิแกงหัวปลีค่ะ แกงปลีใส่ปลานะคะ แกงหัวปลีใส่ปลาค่ะ แกงหัวปลีใส่ปลา เมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้ายุ่งยุ่งเรื่องคุยโทรศัพท์ ก็เลยไม่ได้เข้าไปหาใครเลย ไม่ได้เข้าไปหาพี่นวลจันทร์เลย ไม่รู้ว่าพี่นวลจันทร์ไลฟ์หรือเปล่า ไลฟ์บ่ค่ะ มื้อเช้านี่ไลฟ์บ่จ้า น้องนาวถาม ไลฟ์บ่ค่ะ ไลฟ์บ่ค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอดๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ ดีๆ ค่ะ ได้สองต่อจ้า น้องนาว แม่นจ้า แม่นอีหลีเด้ค่ะ ได้สองต่อ คือนาวเห็นพี่นวลจันทร์เฮ็ดเนาะ พี่นวลจันทร์กะเหมือนว่าการไลฟ์สดของพี่นวลจันทร์ก็ พี่นวลจันทร์ก็จะออกกำลังกายช่วงเช้าๆ เนาะ แต่นาวไม่ได้เข้าไปนะคะ 2 วันแล้วนาวไม่ได้เข้าไปหาพี่นวลจันทร์ ไม่รู้ว่าพี่นวลจันทร์ไลฟ์สดหรือเปล่า มันไม่เห็นเด้ง พี่นวลจันทร์กดไอ้นี่ให้นาวหน่อยนะ กดติดตามและกดกระดิ่งสีดำให้นาวหน่อย เวลามีอะไรมันจะเด้งขึ้นมาหน้าฟีดได้ทันทีเนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไหมคะ กดแจ้งเตือนทั้งหมดกระดิ่งสีดำนะคะ หรือว่านาวยังไม่ได้กดพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ หรือว่านาวยังไม่ได้กดกระดิ่งสีดำให้พี่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ขอบคุณนะคะพี่ หัวใจกอดๆ เข้ามาค่ะ น้องอีคิวไปชงกาแฟ น้องอีคิวไปชงกาแฟอยู่ เพื่อนต่างชาติเข้ามาเยอะพี่นวลจันทร์ หนูก็ไปเห็น หนูก็ไปเห็น ยายนาวก็ไปเห็นไลฟ์ของพี่นวลจันทร์เนาะ เพื่อนก็จะจอดให้อยู่อย่างเงี้ย เยอะแยะเนาะค่ะพี่นวลจันทร์เนาะ หอมหอมหอมจ้า ขอบคุณค่ะ หอมหอมหอมนะคะ ขอบคุณค่ะ มากินด้วยกันค่ะนะคะ ยายนาวก็จะแกงง่ายๆ นะคะ ก็จะสับหัวปลีนะคะ สับหัวปลีเติมลงไปเลยนะคะ ทุกคน แกงหัวปลีคือเฮาสิสับหัวปลีใส่เลยเนาะ สับปลีใส่เลย ก็คือจะสับหัวปลีใส่เลย เพราะว่าจะไม่ได้ล้างน้ำ เพราะว่าถ้าล้างน้ำแล้วกลัวปลีดำ กลัวหัวปลีสีดำ เคยกินบ่ค่ะ เคยกินบ่ ตั้งกล้องใกล้นะคะ ตั้งกล้องใกล้เกิน เพราะว่าในครัวเนาะ มันไม่มีมุมไกลๆ ให้ยายนาวเลย ยายนาวก็ต้องตั้งกล้องใกล้ๆ อย่างนี้ค่ะ ต้องตั้งกล้องใกล้ๆ อย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ ปีสิบ่ได้ดำเนาะ ขอของโปรดติ วางสั่นติค่ะ นี่เด้ <coughs> คุณจรมาอีกหนึ่งคน <coughs> โอ้ยทั้งไอความจ้ะยัดกล่องมาพี่สิบ่ได้เห็นอันนี้กันเนาะคุณจรมาอีกหนึ่งท่านไปขอบคุณคุณจรนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณจร ขอบคุณนะคะ คุณจรไม่ต้องตกใจ <coughs> ยายนาวทำกับข้าวไปด้วยค่ะ ไม่ต้องตกใจเนาะยายนาวทำกับข้าวไปด้วย แล้วก็ใส่ชุดแบบที่ว่าสบายๆนะคะ คือถ้าใส่อย่างนี้มันจะสบายไหมคะ เอาแบบธรรมชาตินี่แหละค่ะเอาแบบธรรมชาตินี่แหละไม่ต้องเติมแต่งอะไรจ้ะวันนี้ไม่ได้เติมแต่งอะไรนะคะ ทุกคนยายนาวไม่ได้เติมแต่งอะไรแบบธรรมชาติมากๆนะคะ ตื่นขึ้นมาทำงานบ้านก็หัวฟูแล้ว ตื่นขึ้นมาทำงานบ้านก็หัวฟูนะคะ ของโปรดนะคะ คุณจรขอบคุณค่ะ คุณจรไม่ต้องตกใจเด้อ ไม่ต้องตกใจยายนาวทำกับข้าวนะคะ อยู่ในครัวแกงหัวปียายนาวจะสับใส่เลย จะสับหัวปีใส่แบบนี้เลยนะคะ จะทำแบบนี้เลยนะคะเนี่ยค่ะ จะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าปีเราจะได้ไม่ต้องดำค่ะ นี่ค่ะ แกงหัวปี ข่อยสิเฮ็ดจังซี่เด้อจ้ะ นี่ข่อยสิเฮ็ดจังซี่เลย แกงแบบนี้เลยนะคะ หัวปีนี่มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์นะหัวปีนี่มีประโยชน์มากๆวิตามินซีอะไรนี่เยอะแยะรวมอยู่ในนี้หมดเลย ถ้าใครชอบกินถ้าใครกินได้เนาะ แล้วกินปีสดๆนี่ก็กินกับไอ้นั่นเนาะ กินกับอันนั้นไหมกินกับอัน แกงกะทิขนมอันนี้ไหมใช่ใช่วันหยุดเวลามีเยอะแยะเร็วถ้าทำอะไรก็ต้องทำเนาะแมนคอยสิตัดต่อคลิปเง่าแล้วก็ตัดไล่พร้อมแม่นนั่นละ เฮ็ดจังซั่นละ